อันนี้จัดสำหรับคนมักตัดอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่งมาเปิดสาขาที่อุดรมาครับของ เคสนะครับเพราะว่าผมขับรถลงกรุงเทพผมก็เอ๊ะว่าสังเกตว่ามัน มีบริษัทมาเปิด แล้วมีหลายบริษัทอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตร เมื่อนี้เจอน้องของบริษัทยังกับ KCA สวัสดีจ้าน้องมัสยานะครับพนักงานบริษัทนะครับสาขา อำเภอกุมภวาปีห้วยเกื้องเขาเนี่ยครับเพิ่นบริการหลังการขายรถใหม่ครับให้มาทดลองจากมือก่อน15 ถึง 30ก่อนน้องหยา
15 มือจ้า
15มือ พอนะครับเสด็จพ่อเรางามที่สุดในป่าอ้อยเลยล่ะ <laughs> น้องหยาครับไปเจอเพิ่นอยู่สาขาห้วยเกื้องนะครับถ้าไปซื้อรถตัดอ้อยนะครับของ รถตัดเคสนะครับ A 9000 8000 7000มีเบิดนะครับ 4000ผมมักตัว 4000มันหน่อยมันกระทัดรัดมันหนานะครับ รถมือใหม่มือสองมีไปคุยกับเพื่อนนะครับ ที่ รถเคสนะครับของเคสที่สาขา อุดรธานีนะครับ อยู่หน้าโรงงานน้ำตาลเกษตรผลอุดรนะครับ ผมก็บ่อยากเข้าไปดอกมันบ่มีเงิน สิไปถามว่าซื้อรถตัดไว้เพิ่นก็สิบ่มีเงิน ตัวนี้13 ล้านนะน้องหยาเนาะ
แม่จ้า13 ล้าน
13 ล้าน5 แสนผมให้ข้อมูลเป็น12 ล้านโมเมนต์นะครับ 9,000นี่ตัวท็อป13 ล้านนะครับ เป็นระบบมือกดมือเป็นจอยสติ๊กนะครับ ต้องฝึกกันโดนเพราะว่าคนงานนะครับของเพิ่นเป็นระบบพวงมาลัยเพิ่นชิน แต่ว่าบริษัทก็บอกว่าพวงมาลัยมี
มีจ้ามีทั้งพวงมาลัย
แล้วเป็นหยังจังบอกพวงมาลัยใหม่ลูกน้องใส่ผู้เฒ่าแก่กันเลย นะครับ เพิ่นซื้อเงินสดได้เด้อ13 ล้านแต่ว่าเพิ่นสิผ่อนนะ <laughs> ไอ้บ้า นะครับ เบิ่งประสิทธิภาพนะครับรถตัดนะครับรถตัดอ้อยนะครับ คนนี่คนของบริษัทน้องยา
แม่จ้าเป็นสร้างบริษัท มาเทงาน
รักษาเขาเจ้าดีๆนะยายเขาเจ้าออกไปเขาเจ้าเปิด คนงานนะ เอ๊ะมันมาจากบราซิลหรือว่าจากไหนตัวเคสเนี่ย
บราซิลจ้าของบริษัทหนูซื้อนำของบราซิล
บราซิลหรือออสเตรเลีย
บราซิลค่ะ
บราซิลโอเค นะครับรถตัดอ้อยสวยๆนะครับเคส 9,000รถเพิ่นดีอยู่แล้วล่ะครับเพราะมันแห้งมามันถึงเท่าไหร่ก็350ป่ะ
350ค่ะ
350แรงครับ นะครับ น้องมัสยานะครับเพิ่นเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทของ เพิ่นเฮ็ดงานครอบคลุมทุกอันเป็นธุรการเพิ่นแม่นเบิดล่ะครับ13,500,000นะครับ13,500,000นะครับ รถใหม่ป้ายแดงบริษัทเคสนะครับ350แรงมาครับ ข้อสังเกตนะครับ ถ้าขึ้นต้นได้เลขนะครับ7788นี่คือมีล้อแท็กนะครับ ถ้าขึ้น9000นี่ผมมีจะเป็นล้อยางนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังฝึกหัดนะครับ ฝึกหัดพนักงานนะครับ นะครับกำลังฝึกคนงานอยู่ครับนะฮัมครับ เพิ่นจะเป็นหมด นะฮัมไม่รู้เอาใจใส่นะฮัมอยู่เลย งามครับออสตับก่อนที่เขาวิวัฒนาการมาเป็นเคสนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้จัดสำหรับคนมักตัดอ้อยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เพิ่งมาเปิดสาขาที่อุดรมาครับของ เคสนะครับเพราะว่าผมขับรถลงกรุงเทพผมก็ ว่าสังเกตว่ามัน มีบริษัทมาเปิด แล้วมีหลายบริษัทอยู่นะครับ ใบพัดแห้งลมแห้งครับ คือของใหม่เนี่ยนะครับ ตัดใบมีดตัดค้น ก็ดี พัดลม ใหญ่พัดลมน้อยก็แห้งนะครับ ของใหม่ๆมันจะดีนะครับ แต่ของเก่าเราก็ต้องซ่อมบำรุงให้มันถึงนะครับอะไรบริสุทธิ์ นะครับมีหมดแล้วครับ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นอยู่ในช่วงปรับตั้งนะครับ เป็นช่วงปรับตั้งนะครับ กินไว้ได้กำลังดีอยู่ครับ แต่ว่าอยากมีอาการรูดอยู่นะครับเพราะว่า ต้องอยู่ที่การปรับตั้งนะครับ นี่นะครับ ประสิทธิภาพของรถใหม่เนาะ การตัดต่อ ตัดขาดดีครับไม่ทำไรต่ออ้อยครับ อันนี้มันเป็นช่วงปรับจูนนะครับเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ต่ออ้อยบ่ถอนนะครับ นี่คือประสิทธิภาพของ A 9000 นะครับ ของเคส IS นะครับ นะหำไว้ปะเนาะนะหำเนาะ เนี่ยนะครับ นี่คือความรวดเร็วนะครับของการใช้รถตัดอ้อยนะครับแต่ว่านะครับสิ่งที่ผมย้ำอยู่เสมอนะครับว่า จุดคุ้มทุนนะครับ ถ้ามีสัก10,000หรือ 15,000 ตันนะครับ สมควรที่จะใช้ได้นะครับ เพราะว่า1ค่างวด2ค่าอะไรนะครับเราต้องเผื่อนะครับเราต้องเผื่อเขา อ้อยต้องเป็นอ้อยของเรานะครับ ถ้ามีนะครับสำหรับเถ้าแก่ผู้ประกอบการที่ใช้รถตัดอ้อยนะครับ ใช้บนเงื่อนไขที่มีนะครับ ส่วนรายเล็กนะครับรายย่อยอาจจะใช้ต่ำลงกว่านี้ก็ได้นะครับ จะเป็นตัว4,000นะครับ ผมมักตัว4,000แหละครับ เพราะว่า เถ้าแก่ขนาด5,000นะครับ5,000หรือว่า5,000ตัน หรือว่าไม่เกิน10,000ตันเนี่ย ใช้ตัวนั้นก็ ราคาย่อมเยาลงมาอีกนะครับ บริษัทมีจำหน่ายทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับ บริษัทเคสนะครับ ผมจำชื่อบริษัทเพื่อนว่าได้ KCA นะครับ
KCA Agriculture
ครับ ช่องสิเป็นชื่อฝรั่งคือช่องเฮ้านะครับ Agriculture คือเกษตรนั่นแหละครับ นะครับ